สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety นะครับ มาพบกับแอดมินตั้มเช่นเคยกับเรื่องที่จะมาคุยกันในวันนี้นะครับ เรายังติดตามความคืบหน้านะครับของเรื่องเกาะกูด เกาะกง และพื้นที่ที่เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนนะ ตอนนี้ไม่เกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนแล้วนะครับ เพราะว่ามันชัดเจนแล้วว่าบริเวณที่เขาลากแผนที่มากับที่เราลากแผนที่เนี่ยมันไม่ได้ทับซ้อนกันนะครับ แต่มันมีผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีการเซ็นสัญญา MOU 44 ทำให้เขากับเราเนี่ยจะต้องแบ่งนะครับทรัพยากรธรรมชาติร่วมกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมบอกได้อย่างเดียวว่าน่าจะเป็นข้อเสียเปรียบของทางเรา เพราะว่าเขาแทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แล้วเขาก็ต้องมาเอาทรัพยากรธรรมชาติของเราเนี่ยไปใช้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องติดตามนะครับ แต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังตรงนี้เนี่ยมันยังมีบางอย่างนะครับที่เราจะต้องมานั่งคิดกันก็คือในเรื่องของการที่เขาอยากจะได้ดินแดนของเรา หรือว่ามีการป้องกันประเทศทางด้านเขานะครับ และประเด็นนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นที่เราจะเอามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะรับทราบคลิปใหม่ๆที่จะเข้ามาถึงด้วย แล้วก็อย่าลืมไปกดเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้นะครับ เมื่อคืนเลยนะครับตกใจหายใจคว่ำมากเพราะอะไรเกิดเหตุการณ์สำคัญมากก็คือ Facebook ไม่สามารถเข้าได้เลยทุกคนในประเทศไทย แต่ผมไม่รู้ว่าประเทศเพื่อนบ้านหรือที่อื่นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กเราไปทำอะไรไว้นะครับ พี่มาร์คทำอย่างนี้บ่อยๆไม่ดีนะครับ ใจหายใจคว่ำเพราะว่า คนส่วนใหญ่นั้นผูก Facebook นะครับไว้กับอะไรได้หลายอย่างครับ ถ้า Facebook มันหายไปหรือใช้การไม่ได้ หรือเราแม้กระทั่งลืมอีเมลลืมรหัสเนี่ยเราก็แย่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพี่มาร์คอย่าเป็นบ่อยใจหายไม่ดีนะครับ แบบนี้ เรามาถึงเรื่องที่เราจะเอามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ซึ่งจริงๆผมไปตามข่าวนะครับ ความคืบหน้าในเรื่องของกองทัพนะครับ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยกองทัพเรือของทางกัมพูชาได้มีการเคลื่อนไหวเคลื่อนพลออกมาซ้อมรบกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในทางบกที่เป็นรถถังนะครับ จริงๆมันมีวิดีโออยู่แต่ว่าไม่ได้ยกมาให้ดู แล้วก็ในเรื่องของกองเรือนะครับของทางเขมรซึ่งมีการขยับในการซ้อมรบนะครับ ทีนี้ไทยเราพร้อมแค่ไหนในการพร้อมรบ ซึ่งคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะครับ ผมไม่ได้เคยนำเสนอเลยนะครับ ว่ากองเรือของไทยเราเนี่ยตอนนี้มีการทำอะไรอยู่บ้างนะครับ พอดีว่าเมื่อวานนี้เจอข่าวนะครับ ที่ท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะครับ ท่านได้ออกมาบอกแล้วว่าเรามีการซ้อมรบอย่างเข้มงวด แล้วก็ซ้อมรบมาเป็นประจำ ทุกๆปีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับกองทัพเรือก็ได้เพิ่งเปิดการซ้อมรบออกไปเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับ และวันนี้นะครับผมได้เอาภาพนั้นแล้วก็คำพูดของผู้บัญชาการทหารเรือเอามาฝากเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ เพราะว่าอยากให้ดูและก็สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนชาวไทยว่ากองทัพเรือไทยนั้นพร้อมมากแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยนะครับ
การฝึกนี้เพื่อให้คนเราเองพร้อม ถ้าต้องปฏิบัติการกองทัพเรือต้องรบชนะ ต้องรบชนะ ต้องรบชนะ
กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนนี้คนไทยพากันตื่นตัวกับประเด็นนี้มากเลยทีเดียวสำหรับการเจรจาแบ่งผลประโยชน์ทางทะเลกับกัมพูชาบริเวณเกาะกูด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีนักวิชาการหลายคนออกมาประสานเสียงกันว่าเกาะกูดเป็นของไทย แล้วก็เป็นมานานมากแล้วด้วย พร้อมงัดหลักฐานทางประวัติศาสตร์มายืนยัน ขณะที่ความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียก็มีชาวเน็ตออกมาเรียกร้องให้ทางกองทัพเรือ ให้ความมั่นใจกับคนไทย โดยเฉพาะการรักษาอธิปไตยของชาติ หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นในอนาคตล่าสุดพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือไม่รอช้า ปลุกหน่วยรบของไทยขึ้นมาโชว์แสนยานุภาพให้เห็นเห็นกันไปเลย โดยวันนี้ท่านไปเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกกองทัพเรือประจำปี 2567 ณ สนามฝึกกองทัพเรือหมายเลข 15 หาดยาวแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพเรือและผู้บังคับบัญชาในกองอำนวยการฝึกเข้าร่วมในพิธีสำหรับการฝึกกองทัพเรือประจำปี 67 นี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 พฤศจิกายน 66 ถึง 1 สิงหาคม 67 โดยใช้กำลังพลตลอดการฝึก 4,500 นาย ซึ่งในการฝึกสาธิตในพิธีเปิดครั้งนี้ได้จำลองเหตุการณ์ตึงเครียดใกล้พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลโดยสมมุติสถานการณ์ประเทศแดงใช้กำลังเรือรบอากาศยานทหารราบเข้าแทรกซึมชายฝั่งซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจของฝ่ายน้ำเงินโดยฝ่ายน้ำเงินส่งกำลังและยุทโธปกรณ์ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานขนาด 37 มม ปืนอาวุธนำวิถีต่อสู้อากาศยานปืนใหญ่ขนาด 130 มม จากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งหรือสอรฟ.และปืนใหญ่อัตราจรขนาด 155 มม และกำลังพลจากหน่วยทหารราบจากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินตอบโต้จนสามารถป้องกันพื้นที่เอาไว้ได้พร้อมกันนั้นยังมีการสาธิตการช่วยเหลือและค้นหาผู้ประสบภัยจากพื้นที่ความขัดแย้งและการช่วยเหลือตัวประกันจากหน่วยสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการหรือหน่วยซิลให้ชมอีกด้วยทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารเรือกล่าวให้โอวาทว่ากองทัพเรือจัดให้มีการฝึกเป็นประจำทุกปีตามแนวทางที่กองทัพเรือกำหนดไว้อย่างต่อเนื่องโดยยึดหลักการคือรบอย่างไรฝึกอย่างนั้นเพื่อให้กำลังพลจากหน่วยต่างๆได้มีโอกาสฝึกปฏิบัติการร่วมและเป็นการทดสอบขีดความสามารถของหน่วยตามสาขาปฏิบัติการต่างๆทั้งในระดับยุทธการและยุทธวิธีให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือ ทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านบุคคล วัตถุและยุทธวิธี ให้มีความพร้อมในการรับสถานการณ์และภัยคุกคามทุกรูปแบบ ที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชน ที่ประสบภัยพิบัติขนาดใหญ่ด้วย นอกจากนี้ยังทำให้เกิดความพร้อมของยุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือ ในการปฏิบัติภารกิจต่างๆ ทั้งในการสงครามและปฏิบัติการทางทหาร นอกเหนือจากสงคราม และนำข้อขัดข้องไปปรับปรุง รวมถึงพัฒนาให้เกิดความพร้อมและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จึงขอให้ผู้เข้าร่วมการฝึกทุกคนมุ่งมั่น ตั้งใจเรียนรู้ฝึกฝน สะสมความรู้และประสบการณ์ รวมทั้งนำบทเรียนที่ได้รับจากการฝึกไปใช้ในการปฏิบัติงานในหน่วยของตนให้เกิดประโยชน์สูงสุด หลังจากชมการสาธิตจบผู้บัญชาการทหารเรือได้ลงมาทักทายและให้กำลังใจ และรับฟังรายงานการปฏิบัติของหน่วยที่เข้าร่วมฝึกพร้อมระบุว่า วันนี้มาให้กำลังใจเราทุกคน ตั้งแต่ระดับผู้บัญชาการทหารเรือไปจนถึงพลทหาร จะร่วมกันฝึกไปด้วยกันให้ดีที่สุด จากเหตุการณ์ที่ทุกคนได้สาธิตให้บุคคลภายนอก และสื่อมวลชนได้เห็นวันนี้ คือหยาดเหงื่อและกำลังใจกำลังกายของทุกคนในเวลาที่เรารบจริงมันไม่ได้สวยงามหรือมีกลิ่นหอมแบบนี้ มีแต่กลิ่นเลือด มีแต่ผู้เสียชีวิต คนข้างกายอาจจะตายอวัยวะขาดวิ่น เพราะฉะนั้นเราต้องแกร่งและฝึกให้มาก และทำตามอดีตผู้บังคับบัญชาที่สอนเราไว้ว่า รบอย่างไรให้ฝึกอย่างนั้น พวกเราเป็นกำลังใจให้ทุกคนตั้งใจฝึก ให้ประชาชนชาวไทยเห็นว่ากองทัพเรือมุ่งมั่นตั้งใจและมีความพร้อม หากมีวันนั้นเกิดขึ้นกองทัพเรือจะต้องไม่แพ้ใคร โดยผู้บัญชาการทหารเรือจะลงมาฝึกกับพวกท่านด้วย อย่างไรก็ตามผู้บัญชาการทหารเรือได้ให้สัมภาษณ์ถึงความมั่นใจ ในการรักษาอธิปไตยของชาติ หลังจากการฝึกในวันนี้ว่าประการแรกเป็นวันเปิดการฝึก เราจะดำเนินการฝึกใหญ่ไปจนถึงเดือนมิถุนายน ซึ่งการฝึกนี้เพื่อให้คนของเรามีความพร้อม ถ้าต้องปฏิบัติการกองทัพเรือก็ต้องรบชนะ ประการที่2ขอบอกให้ประชาชนคนไทยได้รับทราบว่ากองทัพเรือมีการฝึกเช่นนี้ทุกปีและสานต่อมาตลอด เพื่อให้กองทัพมีความพร้อมในการป้องกันประเทศ เมื่อถามว่าในพื้นที่เกาะกูด มีกำลังของสอรฟ.มีความพร้อมในการดูแลพื้นที่อย่างไรผบ.ทร.กล่าวว่าพร้อม 100% ครับ
วันนี้เป็นวันเปิดการฝึก เราจะดำเนินการฝึกใหญ่อย่างเงี้ยไปจนถึงเดือนมิถุนายน การฝึกนี้เพื่อให้คนเราเองพร้อมถ้าต้องปฏิบัติการกองทัพเรือต้องรบชนะ ผมพูดใช้คำนี้ไว้ อันที่สองบอกให้ประชาชนคนไทยได้รับทราบว่ากองทัพเรือ มีการฝึกเช่นนี้ทุกปีและทำสารต่อมาตลอด เพื่อให้กองทัพเรือเป็นกองทัพที่พร้อมในการป้องกันประเทศ
ส่วนที่เกาะกูดเราก็มีกำลังของสอรฟวางอยู่ความพร้อมในการดูแล
นะครับ พร้อม 100% ครับ
เป็นยังไงบ้างครับได้รับความมั่นใจจากผู้บัญชาการทหารเรือของเราบ้างหรือยังครับผมว่าก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงว่าท่านก็ขมักเขม้นนะครับพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยนะครับพื้นที่หรือว่าประเทศไทยนะครับอย่างเข้มงวดและเข้มแข็งแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งผมได้มาจาก Amazing Asia นะครับ ซึ่งเขาได้นำเสนอนะครับ โดยพี่ก้อง MTTS นะครับ อยากเกิดก็เปิดมาเลยเขมรนะครับ ก็คือเป็นภาพนะครับของทัพม้าเหล็กนะครับ กรมทหารม้าที่ 3 ซ้อมรบแบบเต็มกำลังนะครับ ซึ่งก็น่าดูชมมาก ผมก็เลยเอามาฝากเป็นคลิปสั้นๆ เช่นเดียวกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเรากลับมาครับ
แมวป่าหนึ่งออกไปหนึ่งยิงไปแล้ว
เอาละเป็นยังไงบ้างครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเลยนะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้คือเป็นการอัปเดตเพื่อการเรียนรู้นะครับ เราจะได้ทราบว่าไทยเราไปถึงไหนแล้ว เพื่อนบ้านเราไปถึงไหนแล้วนะครับ การที่รู้เขารู้เราเนี่ยก็เท่ากับว่าเราสามารถมีโอกาสที่จะรบชนะได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราดูเพื่อเป็นการเรียนรู้แล้วก็ให้กำลังใจส่งกำลังใจไปให้เหล่าทหารหาญที่คอยปกป้องประเทศของเราด้วยนะครับ เอาละครับทุกๆคนเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเห็นคลิปของเราในการเตรียมพร้อมรบขนาดนี้แล้วนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าอยากจะอ่านเหลือเกินนะครับ คอมเมนต์ต่างๆนะครับ มีค่ามากนะครับ ผมพยายามที่จะตอบให้ได้ทุกคนนะครับ บางคนที่คอมเมนต์ดีมากผมก็อาจจะไม่ได้ตอบกดไลค์กดหัวใจให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ